วันนี้เราจะพาไปดูวิธีขึ้นลงมอเตอร์เวย์สายใหม่ M แปดสิบสอง เส้นนี้คือช่วงบางขุนเทียนถึงเอกชัยที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปดูกันค่ะว่าขึ้นลงตรงไหนได้บ้าง ถ้ามาจากถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนด้านใต้ บางนาพระประแดง ก่อนถึงด่านบางขุนเทียนประมาณ สอง กิโลเมตร ให้ชิดซ้ายขึ้นสะพานยกระดับ สังเกตป้ายบอกทางสีน้ำเงินหมายเลข แปดสิบสอง สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เห็นป้ายนี้ก็ขึ้นมาได้เลย เมื่อขึ้นจะเจอด่านเก็บเงินบางขุนเทียนสอง ขับสบายๆ ยาว แปดจุดสาม กิโลเมตร ถนนกว้าง โล่ง ปลอดภัย ถึงแล้วทางลงด่านมหาชัย หรือถ้ามาจากถนนพระรามสอง สามารถขึ้นที่ด่านพันท้ายนรสิงห์ จุดสังเกตง่ายๆ คือร้านบุญถาวร และป้ายบอกทางสีน้ำเงินหมายเลข แปดสอง มหาชัยสมุทรสาคร จากจุดนี้วิ่งเพียง สี่ กิโลเมตร ก็จะถึงทางลงด่านมหาชัย จะอยู่ใกล้กับตลาดสดลีลา ลงจากตรงนี้สามารถมุ่งหน้าไปมหาชัย